สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเล็กนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะของ ฟอร์ด เตชะอัมพรนะคะ สาขาเมืองราชบุรีนะคะ สถานที่ตั้งของเรานะคะ ถนนเพชรเกษมค่ะ ถ้ามาจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ เลยบ้านละวัสดุพันมาจะเจอศูนย์ฟอร์ดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแมคโดนัลล์นะคะ เพื่ออรรถรสในการรับฟังนะคะ วันนี้เล็กขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ เวลาปิดเปิดทำการนะคะ จะอยู่ที่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนฝ่ายขายเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่สวยๆรอๆคอยให้บริการแก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมโชว์รูมของเรากันเลยค่ะ ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดในโชว์รูมของเรานะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เล็กจากฟอร์ดเตชะอัมพรสาขาเมืองราชบุรีขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ